สวัสดีครับ วันนี้จะมาเดินน้ำนะครับ ระบบน้ำใช้ท่อ PE 1 นิ้ว ยาว 100 เมตรนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ผมจะตัด ผมจะเดินระบบยาวเลยนะครับ 100 เมตร แล้วก็จะใช้ตัวมินิสปริงเกอร์นะครับ เจาะรู จะไม่ตัดนะครับ เจาะรู ปรากฏว่าไม่เห็นปลายสายสงสัยคว่ำผิดทาง นี่ครับ คราวนี้ก็จะใช้วงในหรือวงนอกดีเอาวงนอกดีกว่า นี่ครับ ลากไปเลยนะครับคราวนี้ลากไปเลยนะครับ นี่คือลากเป็นตัวอย่างนะนี่ โอเคครับคราวนี้มาดู นะครับ ถ้าเราดึง ปกติอย่างเดียวนะครับ มันก็จะเป็นโค้งอย่างนี้นะครับ พยายามนะครับ นี่ครับ พยายาม ตีกลับนะครับ เพื่อให้สายยางตัวนี้มันยืดนะครับ ก็ มันก็จะมีแรงบิดนะครับพอดีว่าไม่ได้วางแผนเท่าไหร่ ก็ พยายาม หมุนกลับ นะครับ ย้อนกลับ นี่ครับ ให้มันตรงนะครับคราวนี้ก็จะลากไปครับ100 เมตรครับ ดูซิว่าไกลแค่ไหน นี่ โอเคนะครับ เราจะไม่ตัดเลยนะวันนี้ พยายามไม่ตัดนะครับแต่จะเจาะรูนะครับ ก็จะอาศัยเส้นของสีน้ำเงิน เส้นของท่อนะครับนี่ครับ เจาะรูโดยใช้ตัวเจาะของท่อ PE นะครับ ก็ PE นี้ซื้อมาราคา 1,063 บาทนะครับ100 เมตร โอเคครับ ค่อยว่ากัน